สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในรายการวลัยลักษณ์ Moving Forward ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความพร้อม ศักยภาพและความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นประจำทางวลัยลักษณ์ Channel ค่ะ ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ค่ะ วันนี้มาเยี่ยมรายการด้วยหัวข้อนี้นะ
ค่ะ
ก็เลยจะบอกว่าเรามีความสุขมากที่จะมาบอกเล่าต่อนะคะ
ค่ะ
ผลจากการปฏิรูปนะคะการศึกษาภายใต้การนำของท่านอธิการบดีเนี่ยนะคะ เห็นเลยค่ะว่า feedback ที่มาที่สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรของเราเนี่ยมีทั้งลูกศิษย์ที่เป็นปัจจุบัน
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าโอ้ยบ้านเทคโนโลยีการเกษตรของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะช่วยเหลือทำให้นักศึกษาเนี่ย ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนทั้งด้านเกษตรศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์อาหารอย่างที่ท่านบอกนะคะ สามารถจบการศึกษาได้ 3 ปีครึ่งถึง 37 คน
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะนักศึกษาที่เคย เหมือนกับว่าจะเรียนเกิน 4 ปี ซึ่งมีอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะรีแผนเพื่อที่จะจบการศึกษาได้
ค่ะ
เราไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมีผลมากเลย เพราะว่าตอนนี้เราเรียกว่าสำนักวิชาเราทุกคนจะเรียกว่าบ้าน
ค่ะ
นะคะ บ้านซึ่งหมายความว่าผลจากการที่เราส่งอาจารย์ของเราเนี่ยนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการสอนแบบ UKPFF ปรากฏว่าเรามาประยุกต์ใช้กับบ้านของเรา
ค่ะ
นอกจากจะเป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้ นักศึกษาทำเข้าถึงบทเรียนเข้าถึง สิ่งที่เราต้องการสื่อสารเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วเนี่ยเขายังมีความคิด อะไรเป็นตัวบอกเราคะเราบอกเองไม่ได้ หน่วยงานภายนอกต้องมาบอกเรา
ค่ะ
อัตราการที่สำนักเด็กสำนักวิชาเราเนี่ยมีการคิดต่อยอดเกี่ยวกับสิ่งที่เราสอนเนี่ยทำให้เขาประดิษฐ์นวัตกรรมเอง และเราส่งเข้าประกวดเลยค่ะ
ค่ะ
ส่งเข้าประกวดในระดับชาตินะคะ แล้วก็ยังมีผลงานที่เราผลักดันให้เด็กเรานะคะยุยงส่งเสริมไปประกวดในระดับนานาชาติอีกด้วยนะคะแล้วปีนี้ของสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรก็โด่งดังมาก
ค่ะ
เพราะว่าลูกศิษย์เราก็คว้ามาหลายรางวัล ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินทางด้านของนวัตกรรม เหรียญทองทางด้านของ เรื่องของศูนย์ชีวินทรีย์นะคะที่เขาเอาไปประกวดแล้วก็สามารถที่จะ มี ทักษะในการนำเสนอนะเราสอนให้ด้วยนะเพื่อจะทำให้
ค่ะ
สามารถที่จะนำเอาเรื่องที่ เขาคิดค้นขึ้นมาไปถ่ายทอดให้ถึงขั้นที่ว่าได้รับรางวัลระดับชาติเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนนโยบายเราปรับนโยบายของเรามาให้เป็นเรื่องของการอยู่บ้านเพราะฉะนั้นคณาจารย์เนี่ยค่ะคณาจารย์ของเราเนี่ยเข้าไปดูแลนะใกล้ชิดถึงแม้กระทั่งที่ว่ารู้หมดเลยค่ะว่านักศึกษา
ค่ะ
ลงทะเบียนอะไรลงอะไรไม่ได้จัดห้องเรียนยังไงไม่ได้มีปัญหาเรื่องอะไรดูแลแม้กระทั่งจิตใจนะคะเพราะว่าการที่เขาเป็นคนเก่งแล้วเนี่ยเราก็จะต้อง
ค่ะ
มีความที่สัญญากับผู้ปกครองไว้นะคะเราก็จะต้องทำให้สื่อสารให้ลูกๆของเราเนี่ยเป็นคนดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มาอยู่กับเราอบรมบ่มนิสัยกับเรา
ค่ะ
เรื่องอะไรที่เราจัดการให้ได้หรือเรื่องแนวความคิดทัศนคติการดำรงชีวิตการที่ตื่นนอนตอนเช้าต้องมาเรียนให้ทันทุกอย่างเราสอนหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเด็กคุณภาพของสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรเนี่ยจบออกไปจะสังเกตเห็นว่า ตอนนี้โควิด -19 นะคะปรากฏว่าสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรนะคะนักศึกษาได้งานทำ 100% ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ 100% เต็ม
ผู้ประกอบการใช่ค่ะผู้ประกอบการถามหาเราว่าเอาลูกศิษย์ของสำนักวิชาเราหนักเอาเบาสู้และเป็นคนดีละมีสามารถคิดวิเคราะห์
ค่ะ
แล้วพัฒนาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและเขาอยากจะได้ลูกศิษย์สำนักนี้ไปเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร
ค่ะ เป็นส่วนหนึ่ง ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งนะที่เราประสบความสำเร็จจากการสอนแบบนี้ก็คือเด็กมีความคิดไปประกอบธุรกิจจริงๆแล้วก็ธุรกิจของเขาอะดำเนินการตั้งแต่ตอนสมัยเรียนด้วย
ค่ะ
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่พลิกโฉมของสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรเราจะเป็นการบอกเล่าปากต่อปากบอกเล่าจากรุ่นพี่ไปสู่รุ่นน้องบอกเล่าจากครูบาอาจารย์ไปสู่รุ่นต่อๆไปนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาทั้งหมด 28 ปีนะคะแล้วก็ได้ถูกบอกกล่าวแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขา เล่าขานนะคะเกี่ยวกับสำนักวิชานี้แล้วมาสมัครเรียนกันเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ ปีนี้ก็เพิ่มขึ้น 3เท่าเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อีก ใช่ค่ะ 3เท่าค่ะ3เท่าเราคิดว่าถ้ายังไม่หมด TCAS 5อาจจะมีเพิ่มอีกนะคะ
ค่ะ
นะคะก็
ต้องหยุดก่อนค่ะไม่งั้นคุณครูอาจารย์จะสอนไม่ทันนะคะ
ต้องหยุดก่อน ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราดูแลอย่างใกล้ชิด
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องมาทางฝั่งนี้แล้วล่ะค่ะ
วัตถุดิบ วัตถุดิบทางการเกษตรที่ปลอดภัยค่ะเราผลิตเองนะในฟาร์มมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเรา
ค่ะ มีฟาร์มอะไรบ้างคะอาจารย์คะตอนนี้สมาร์ทฟาร์มของเรา
โอ้ย สมาร์ทฟาร์มของเรามีวัตถุดิบที่ดีมากนะคะก็อาจจะต้องป้อนไปตามหลักสูตรนี้
ค่ะ
เราก็จะเอาวัตถุดิบนั้นมาผลิต
แล้วออกมานะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่
ตอนนี้เรามีโรงเรือน
เพื่อจำหน่ายต่อไปได้เลย
ไก่ไข่
ใช่ไก่ไข่ค่ะมีโรงเรือน
ค่ะ
สุกรนะคะแล้วก็มีไม้ผลนะคะมี11ชนิดด้วยนะโอ้โหน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวจะชวนกันมา
สุกรขุนค่ะ ค่ะ
นี่คือความ
ทาน
มาชิมผลไม้
ผลไม้ด้วยนะ
คือแปลงไม้ผลตอนนี้เรามีแค่ 1,000 กว่าไร่
ค่ะ
ที่เราปลูกไว้นะ
ค่ะ
แค่เหรอคะอาจารย์คะ
แค่พันกว่าไร่นะเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องมาเรียนพืชศาสตร์โอ้โหนะครับได้
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ลงแปลงกันสนุกสนานชนิดพันไม้ก็เยอะแปลงก็ใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ
มีแปลงผลไม้คนละ1ไร่เลยก็ว่าได้
ถ้าสนใจไก่เรามีลง CPF ครับ
ค่ะ
บริษัท CPF มหาชนนะครับมาลงทุนให้เรานะอนุเคราะห์นะครับสร้างโรง เรือนสาธิตเลี้ยงไก่ระบบปิดทันสมัยที่สุดในโลก
อัตโนมัติด้วยค่ะอาจารย์คะ
ตอนนี้ เลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่
ใช่
4,500 ตัวนะครับเสร็จแล้วก็จะมีโรงสุกรระบบปิดอีกเหมือนกันทันสมัยมากนะครับ650
ค่ะ
ตัวเพราะงั้นนักศึกษาถ้ามาเรียนสัตว์อยากเก่งเรื่องไก่มีโรงไก่มาตรฐานอยากเก่งเรื่องสุกรมีโรงสุกรมาตรฐานแล้วยังมีสัตว์เลี้ยงอื่นนะฮะที่อาจารย์เราเก่งนะครับที่เราช่วยสอนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในเรื่องของเกษตรเนี่ยนะครับเราก็จะได้เรียนรู้นะโดยตรงตามความสนใจและความถนัดของนักศึกษา
มาถึงอาจารย์นฤมลบ้างค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหมคะ
ค่ะอยากจะฝากนะคะว่าเกษตรศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์อาหารในวันนี้นะคะเป็นอาชีพในศตวรรษที่ 21 จริงๆนะคะอยากรวยนะคะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเองก็ขอฝากสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรไว้ยังทันนะคะสำหรับปีหน้า 2564 ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจ2หลักสูตรนี้หรือหลักสูตรอื่นๆสำนักวิชาอื่นๆในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะตอนนี้ก็เตรียมตัวไว้ได้เลยค่ะสำหรับปีที่เปิดมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะเทรนน้องๆเป็นอย่างดีและปีหน้าค่ะน้องม.4 ม.5 ม.6 เตรียมตัวไว้เลยค่ะเตรียมเกรดของท่านให้ดีนะคะแล้วก็เตรียมใจของคุณไว้นะคะแล้วก็รีบเลยพอเราเปิดรับสมัคร TCAS รอบหนึ่งเมื่อไหร่นะคะก็รีบพุ่งมาที่เราได้เลยค่ะสำหรับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะและสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของ2หลักสูตรที่มาวันนี้ได้ตามข้อความที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ วันนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะขอขอบคุณศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะและอีกหนึ่งท่านค่ะรองศาสตราจารย์ดร.นฤมลมาแทนรักษาการแทนคณบดีสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรท่านสุดท้ายค่ะขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร. ออนอนงเฉียบแหลมหัวหน้าสาขาวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะพบกันครั้งหน้าค่ะกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในวันอังคารนะคะอังคารหน้าเวลาเดิมบ่าย 3 โมงตรงกับรายการวลัยลักษณ์ Moving Forward สวัสดีค่ะ